หมากฮุ่งเป็นต้นผู้สิตัดออกเอายอดอื่นมาทาบ มันสิติดบ่ เห็นเขาเจ้าว่าติด เลยสิลองเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้อง โอ้ <laughs> หมากต้นผู้ ถิ่มเอายอด อันนี้มาใส่บาดเนี่ย เห็นเขาว่าบ่ต้องไปปั๊มต้นถิ่ม เอายอดต้นแม่มาใส่เลย เป็นหมากไว้ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าวังสั่นแล้วสิว่าน้ำซั่นดอก <laughs> ว่าจังซั่นล่ะ เพิ่นให้เอาน้อยๆเนี่ย มันได้ซ้ำเนี่ย อ่าบ่ได้ผ่ากลางเด้ผ่าข้างๆห้ามถือใจโกนมันว่าซั่นเพิ่นว่าอืมแล้วก็เฮาจังปากสลามอืมอันนี้ อันนี้ อันนี้นอกแผนแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยฮานอกแผน <laughs> เอออืมยางมารัดแน่นๆ ง่าย คันติดก็ถือว่าติด ยางมาขอบ อันนี้ก็จำเป็น เขาเจ้าว่าถงใสทุ่มนั้น อันนี้มาง่าย ม้อยน้ำเขา ห้ามน้ำเขาเพิ่นว่า เขียนแน่นๆ ผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อย โอ้ยมืดตื้อๆบ่ได้เบิ่ง อีกสองอาทิตย์มาเบิ่ง ถ้ามันติด คือบ่ตาย ถ้ามันบ่ติด มันก็เหลียงตาย <laughs> เออมือใหม่หัดขับจำจำจำคำเพิ่นเว้ามาจบส่ำนี้ล่ะคลิปนี้